โอเค สวัสดีค่ะทุกคนครูจะวันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ ที่มีคำถามจากแฟนเพจคนหนึ่งนะคะ เขียนมาถามครูว่าครูใช้ เขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วอะไรนะคะ เพราะว่าบอกว่าสวยมากนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ามาจากคลิปไหนนะ เพราะว่าแต่ละคิ้วแต่ละไลฟ์แต่ละคลิปเนี่ยสำหรับครูคิ้วไม่เหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นครูก็ไม่รู้ว่าตั้งคำถามนี้มาจากคลิปหรือไลฟ์ไหน ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็จะ ไม่ได้เป็น เมื่อก่อนก็จะใช้เป็นแบบ ดินสอนะคะ ที่เป็นหมึกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบนี้เมื่อก่อนครูจะใช้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเดี๋ยวให้ดู อันนี้หาซื้อได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ได้ราคาแพงเลย ที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีขายทั่วยุโรปนะคะ ก็จะราคาถูกมากนะคะ ประมาณ 5 ยูโร 4-5 ยูโรนะคะ เมื่อก่อนครูก็จะใช้อย่างนี้ มันก็จะเลยเป็นแบบ นี้ อันนี้มันบางแล้วมันเหลือนิดหน่อยนะคะ เมื่อก่อนก็อาจจะเห็นคิ้วครูแบบทั้งตรงทั้งหนา ก็คือตัวนี้เลย แต่ช่วงหลังเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นไม่นานถ้าคุณสังเกตนะคะ คิ้วครูก็จะค่อยๆ มีวิวัฒนาการขึ้นมานะคะ มีวิวัฒนาการขึ้นมาก็คือว่า ครูไม่ได้ใช้ตัวนี้โดยตรงนะคะ ตัวนี้ใช้แค่เขียนให้มันเห็นรูปของคิ้วเฉยๆนะคะ ให้มันมีความชัดเจนนะ หลังจากนี้หลังๆที่ครูก็เชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงหลังมากกว่านะคะ ที่คิ้วอาจจะดูดีขึ้นนะคะ คิ้วที่ดูดีขึ้น มีฟอร์มมากขึ้น มี มิติมากขึ้น ครูใช้ของ Sephora นะคะ ของ Sephora ก็ไม่ได้มาโปรโมทอะไรนะคะ แต่ก็ มีอยู่ ตามเมืองใหญ่ ๆ นะคะ ลองไปหาดูนะคะ เป็น Sephora เป็นแบบซึ่งครูไม่ได้เอามาตอนนี้ แต่อยากจะตอบคำถามนะคะ ซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น ตัวกระปุกเล็ก ๆ แล้วก็มีพู่กันนะคะ มีพู่กัน พอมีพู่กันเนี่ยครูถึงเขียนคิ้วได้ดีขึ้นนะคะ วันหลัง จะโชว์ให้ดูแล้วกันนะคะว่าใช้อะไร แต่อันนี้อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นของเมื่อก่อนนะคะ ที่จะมีคิ้วหนา หรือคุณอาจจะเห็นว่าเอ๊ะเขียนคิ้ว แต่ทุกคนก็ไม่ได้ซูมคิ้วอยู่แล้ว เพราะว่าซูมเนื้อหาครูมากกว่าโฟกัสเนื้อหาครูก็เลยไม่เป็นไรนะคะอ่ะก็นี่แหละเฉลยนะคะ เฉลยว่าครูเขียนคิ้วด้วยอะไร และก็แถมหน่อยก็คือก็จะมี ตานะคะ ก็จะเขียนอายไลเนอร์นะคะ มีอายไลเนอร์แล้วก็มี ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ซึ่ง จะต้องบอกเลยว่าเวลาครูเดินไปไหนเนี่ย ล่าสุดเนี่ยก็มีพนักงานที่ขายเครื่องสำอางนะคะ เครื่องสำอางแบรนด์เนี่ยเข้ามาทักนะคะ หลายหลายคนเลยหลายครั้งเลยนะคะ เข้ามาทักว่าปากสวยนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังว่ามีคนนึงพูดชัดเจนมากเลยบอกว่าโหคุณพี่ คุณเนี่ยปากสวยมากเลย แทบจะไม่ต้องแต่งหน้าอะไรมากเลย ก็จริงๆครูไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากนะคะ ที่มันชัดเนี่ยก็คือปากมากกว่า เพราะฉะนั้นเทคนิคที่จะทำให้คุณเนี่ย นอกจากเขียนคิ้วให้สวยให้สวยแล้ว <laughs> ซึ่งครูก็ คิ้วแต่ละลายก็อาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ เราก็ ตั้งใจหรือพยายามให้มันแบบดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่อยากแต่งหน้ามากเหมือนครูก็เน้นลิปสติก แล้ววันนี้ครูใช้ลิปสติกแถมหน่อย คนนั้นก็ถามว่า โอ้ปากคุณสวยมากเลยนะคะ วันนั้นครูทาสีแดงสดนะคะ สีรูช คุณใช้ของอะไรนะคะครูเดินเข้าเซฟรานะคะ แล้วครูก็บอกว่า ใช้ของ Sassy Paris ซึ่งไม่ได้มีในนี้ว่าเป็นยังไงอ่ะSassy Paris บอกดีมากเลยมันเด่นมากมันทำให้คุณไม่ต้องแต่งหน้าอะไรมากเลยโอ้โหก็ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่เป็นคำชมแล้วก็ทุก มีอยู่หลายร้านนะคะ แทบจะทุกร้านที่มองปากที่ขายเครื่องสำอางนะ แล้วก็จะมี คนอื่นๆก็ทักเยอะมากนะคะครูมั่นใจว่าลูกค้าหรือว่าลูกศิษย์ ตัวแทนที่ เอาไปใช้เนี่ย ก็จะได้เจอ feedback แบบนี้จากหลายคนที่เข้ามาทักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละก็เฉลยนะคะว่าครูใช้อะไร แล้วก็วันนั้นก็จะเป็นสีแดงรูชเนี่ย Sassy Paris คุณดูปากนะคะ ปากมันจะแน่นมากแล้วก็นิ่มนะคะ เป็นแบบ long lasting นะคะ เป็น long lasting ไม่ใช่ long lasting long lasting matte นะคะ เป็นเนื้อ matte มันก็จะเนียนแบบนี้เลย จริงๆ วันนี้ครูไม่ได้ใช้แค่สีพรุนอย่างเดียวนะคะ ครูใช้สีพรุนผสมสีส้มอมแดงเลยได้แบบนี้ เพราะว่าใส่ชุดสีนี้นะคะ แล้วก็มีผ้าพันคอซึ่งมีสีแดงด้วย ก็เลยมันจะเข้ากันมากถ้ามีทัชของสีส้มอมแดงด้วยนะก็จะเป็นทิปสำหรับพวกเรานะคะ โอเค ก็ตอบคำถามนะคะ เรื่องของคิ้วนะคะ ก็ตั้งใจว่าครั้งหน้าครั้งต่อไปนับจากวันนี้ ทุกๆ ครั้งเนี่ยครูก็ ตั้งเป้าแต่วันไหนที่แบบ วันไหนรีบนะคะ ก็ยอมรับว่า เขียนคิ้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็โอเคก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ เราพัฒนาได้นะคะ โอเคก็ฝากไว้เลยนี่ก็ เทคนิคความสวยความงามจาก KruNote นะคะ ก็มีลิปสติกนะคะลิปสติกใครอยากได้ลิปสติกเป็น long lasting เป็นเนื้อ matte นะคะ ไม่ต้องทาซ้ำทั้งวันนะครูทาครั้งเดียว ที่ครูทาซ้ำเนี่ยคือทาให้ดูที่ไลฟ์เท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ เอาไปใช้แล้วก็ เพิ่มมิติให้กับตัวเองนะคะ ปากที่ โดดเด่นนะคะ แล้วก็มีวิตามินที่ช่วยให้เรา มันบำรุงริมฝีปากนะคะ ให้ชุ่มชื่นนะคะ ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะคะ เขียนขอบตานิดหน่อย อันนี้มีเหงื่อนิดหน่อยนะคะ ก็เลยมีรอยแต่ไม่เป็นไรก็เก๋ดี ไลฟ์คลิปนี้จะไม่ลบนะจะไม่ตัดนะคะ ก็คือเป็นธรรมชาติเลย แล้ววันนี้ก็แถมอย่างหนึ่งน้ำหอม Sassy Paris ครูฉีด กับชุดนี้มันเพราะว่าเราต้องตั้งใจจะออกเป็น ให้ความรู้สึกเซ็กซี่ครูก็เลยฉีด Sassy Paris นะคะ เดี๋ยวฉีด อันนี้ขายดีมาก นี่คืออันดับหนึ่งเป็น signature เป็นกลิ่นแรกของ Sassy Paris แล้วคนสั่งเยอะมากเลยมาดูนะ ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง มันมีกลิ่นไม้อูดไม้หอมกฤษณานะคะ ว้าว โอ้นี่ฉีดนิดๆนะ โอ้โห เห็นไหมคะ แล้วก็วิธีฉีดให้ทนนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ตรง หลังใบหูหรือว่าตรงประมาณนี้นะคะ นี่เลย โอ้โห หอมมาก โอ้ ได้กลิ่นแบบใส่ชุดคอเซ็ตอีกแล้ว มันทำให้นึกถึงว่าเราเป็นมารีอองตัวเนตความ เรื่องรุ่งเรืองเฟื่องฟูในสมัยพระเจ้าหลุยนะคะ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห นี่อันนี้เป็นดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ กลิ่นดึงดูดเพศตรงข้ามที่คนชอบมาก ผู้หญิงชอบมาก ผู้ชายยิ่งชอบ ยิ่งดึงดูดนะคะ ใครอยากจะได้น้ำหอมดึงดูดเพศตรงข้ามนี่เป็น timeless นะคะ ก็คือไม่มีตกยุคนะคะ คือใช้ได้ตลอดยุค แล้วก็เป็น unique ที่ไม่เหมือนใครเลย ก็ฝากไว้สำหรับคนที่อยากจะเพิ่มความงามเติมเสน่ห์ให้กับตัวเอง เอา Sassy Paris Sassy Paris <coughs> เป็นเครื่องมือที่เติมเสน่ห์ให้กับพวกเราทุกคนนะคะ นอกจากเราจะมีเติมเต็มโลกภายในแล้วเนี่ย โลกภายนอกเรา perfect สุดยอดด้วยรักนะคะ สวัสดีค่ะ